ขอต้อนรับเข้าสู่ Minerva Podcast พบกันทุกวันศุกร์เสาร์ในช่องทางปกติ และรับชมก่อนใครในกลุ่มห้องเรียนมิติที่ห้าค่ะ ซีรีส์นะคะ ชาติภพ อี พี ที่สอง จิตใต้สำนึกการระลึกชาติ แน่นอนนะคะว่าเรื่องของการระลึกชาติเนี่ย เราอาจจะเคยได้ยินได้ฟังหรือว่าเคยสัมผัสรับรู้เกี่ยวกับเรื่องราวพวกนี้อยู่บ้าง แม้มันจะไม่ใช่เรื่องที่เราจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยๆกับทุกคน แต่ว่ามันก็มีให้เราเห็นในเรื่องราวของชีวิตแล้วก็ข่าวสารนะคะ แล้วก็การระลึกชาติเนี่ยจริงๆแล้วอะค่ะ มันสามารถทำได้ทุกคนนะ เพราะว่าดวงจิตที่มาอยู่ในภพชาติของการใช้ชีวิตเวียนว่ายตายเกิดในโลกอะค่ะ เราเชื่อว่ามันมีที่มาที่ไป มันมีเหตุปัจจัยในการมาดำรงอยู่ แล้วก่อนที่เราจะลงมาเริ่มต้นบทเรียนในโลกใบนี้อะค่ะ มันก็มีเสี้ยวหนึ่งของจิตวิญญาณที่เราจดจำได้ในพื้นฐานเดิมๆ ตัวตนเดิมๆ การแยกออกมาจากจิตวิญญาณต้นธาตุกำเนิด ดังนั้นเราเชื่อนะคะว่าการระลึกชาติเนี่ยทุกคนสามารถทำได้ และทุกคนมีภพชาติที่จะจดจำบางสิ่งบางอย่างได้จากจิตวิญญาณภายใน และการที่เราจะจดจำเรื่องราวเหล่านั้นแน่นอนนะคะว่ามันต้องมีฐานความจำที่บันทึกเรื่องราวพวกนั้นเอาไว้ นั่นก็คือจิตใต้สำนึก ซึ่งจิตใต้สำนึกเนี่ยคือจิตที่เราไม่ได้เข้าไปทัชเข้าไปสัมผัสเขาตรงๆ ในช่วงเวลาที่เราตื่นนะคะ แล้วก็มีชีวิตใช้ชีวิตตามปกติ การจดจำคำพูด ภาษา การเรียนรู้ เราใช้สิ่งที่เรียกว่าจิตสำนึกนะคะ ซึ่งมันเป็นลักษณะของการใคร่ครวญจากการใช้สมอง การใช้ตาดู หูฟัง การเรียนรู้จากโลกรอบตัว แต่ในช่วงเวลาที่เราหลับ ช่วงเวลาที่เราไม่ได้ตระหนักว่าเรากำลังเอื้อมมือไปหยิบสิ่งนั้น ก้าวขาเพื่อที่จะเดินไป หรือว่าเดินขึ้นบันได หรือว่ากำลังทำอะไรอยู่ จิตใต้สำนึกของเราจะออกมาทำงาน ช่วยการขับเคลื่อนในเรื่องของอวัยวะภายใน ซึ่งแน่นอนว่าเราไม่ได้มานั่งเพ่งนะคะว่าหัวใจจงเต้นครั้งต่อวินาที หรือว่าปอดตับไตไส้พุงฉันจะทำงานยังไง มันอยู่เหนือการจัดการของตัวเรา ในช่วงที่ดำรงสติสัมปชัญญะ การรับรู้ในพื้นฐานของความปกติที่โลกนี้รับรู้กัน แต่ในการที่เราจะสามารถไปรับรู้จิตใต้สำนึกหรือว่าการทำงานของอวัยวะภายในสิ่งที่ เราไม่ได้มองเห็นด้วยตาไม่ได้สัมผัสด้วยหูหรือว่าได้ยินได้กลิ่นได้อะไรในเรื่องของประสาทสัมผัสนะคะ มันก็สามารถที่จะเข้าไปรับรู้ ได้ในจุดนั้นเมื่อเรามีการฝึกจิตให้แหลมคม ฝึกการ รับรู้ รู้ตัวทั่วพร้อม การฝึกสมาธิการฝึกญาณนะคะเราสามารถจะเข้าไปสัมผัสรับรู้ในสิ่งที่ จิตสำนึกหรือว่าสมองของเรา ไม่ได้สั่งสมการเรียนรู้ ซึ่งมันก็จะเป็นในแง่ของความทรงจำที่ฝังอยู่ใน ชาติภพอดีตของเรา ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่เรา เกิดมาเป็นตัวตนคนนี้เดี๋ยวนี้ตอนนี้ แล้วมีอดีตเหล่านั้นเกิดมาพร้อมกับเรา ซึ่งมันก็คืออดีตก่อนที่เราเกิดนั่นแหละอดีตชาตินะคะ บางครั้งเราเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเราเกิดมาเราถึงรู้สึกว่าเราแปลกหรือแตกต่างจากคนในครอบครัว ทำไมเราถึงมีนิสัยบางอย่างที่พ่อกับแม่ก็ไม่ได้สอนนะ สังคมรอบตัวก็ไม่เคยชักนำไปในจุดนั้นนะ บางคนมีพรสวรรค์นะคะ ที่โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ เล่นเปียโนเป็นตั้งแต่เด็กทั้งที่คนในบ้านไม่มีใครเล่นเปียโนได้ มีทักษะในการฟังชั้นยอดมีทักษะด้านภาษาที่หลากหลายมีความสามารถด้านศิลปะ บางครั้งเราค้นพบอะไรที่ แตกต่าง จากสังคมรอบตัวจากสิ่งที่สมองของเราจดจำไว้จากสิ่งที่จิตสำนึกของเราจะสามารถหยั่งถึงได้ว่ามันมีที่มาที่ไปยังไง หรือแม้แต่บางครั้งที่เรารู้สึกว่า เราเกลียดใครบางคนตั้งแต่แรกเจอ หรือชอบใครมากๆทั้งที่เขาไม่เคยทำอะไรให้เราเลย บางครั้งมันมีบางส่วนของจิตที่จำได้ ซึ่งแน่นอนนะคะว่า ความพิเศษและแตกต่างตรงนี้ เราอาจจะอธิบายมันได้ในลักษณะของความทรงจำในจิตใต้สำนึก ในการระลึกชาติ แล้วก็สิ่งที่เคยทำมา ในชาติก่อนๆ และนอกจากนั้นนะคะมันก็ยังมีในระดับของจิตเหนือสำนึกขึ้นไปอีก ที่ไปทัชกับพลังงานของจิตวิญญาณที่สูงกว่าในมิติที่แตกต่างหรือแม้กระทั่งจิตภายในของเราอะค่ะ ที่เราจะตระหนักรู้ได้ว่าเราเกิดมาเพื่อทำอะไร เรามีหน้าที่ในภพชาตินี้เพื่อสิ่งไหน และการกลับเข้าสู่ภูมิปัญญาดั้งเดิมของจิตวิญญาณ มันจะเป็นอะไรที่เหมือนซ้อนลงไปเป็นชั้นๆที่เราจะต้อง ปลดปล่อยอัตตาตัวตน ความแน่นทึบตันของพลังงานความถี่ที่เรามีในโลกใบนี้ เมื่อไหร่ที่เราวางใจจากความเป็น ระดับ ปุถุชนธรรมดาในโลก แล้วเราเปิดใจให้กว้างอะค่ะ เปิดใจยอมรับสิ่งที่แตกต่างจากสิ่งที่ตาดูหูฟัง สิ่งที่โลกนี้ยอมรับ หรือความปกติ ที่มนุษย์นิยามเอาไว้ บางครั้งเราต้องเปิดใจจากพื้นฐานความเชื่อเดิมๆ แล้วก็เปิดรับทุกสิ่งโดยที่ไม่ตัดสินสิ่งใดเลย การที่เราจะลงไปสัมผัสว่าจิตใต้สำนึกชาติภพในอดีตหรือว่าอะไรต่างๆที่มันเก็บเอาไว้ในตัวเราอะค่ะ เราเชื่อว่าทำกันได้ทุกคนนะ โดยเฉพาะในเรื่องของฐานข้อมูลเกี่ยวกับการระลึกชาตินะคะ การสะกดจิต การเข้าสู่ภวังค์สงบลึก แล้วก็การ รับรู้ถึงอดีตชาติตัวตนเก่า เราทุกคนนะคะล้วนมีที่มาและที่ไป จิตวิญญาณของเรานั้นตระหนักรู้ในสิ่งนี้ และพยายามย้ำเตือนเราให้ไปในที่ที่ถูกต้อง และจดจำที่มาในอดีตของเรา รวมทั้งบทเรียนในอดีตชาติที่เราสอบไม่ผ่าน ก็ยังคงฝังจำแน่นอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราอยู่ หลายๆ ครั้งที่เรารู้สึกว่ามันมีการเตือนจากจิตภายในแบบแปลกๆ อารมณ์ของเดจาวู ความรู้สึกของเซนส์สัมผัสลางสังหรณ์ การรับรู้ถึงความปรารถนาที่รุนแรง ความรู้สึกที่แรงกล้า ที่เราจะต้องทำบางสิ่งบางอย่าง บางครั้งเราตอบความรู้สึกเหล่านี้ จาก การใช้สมองไม่ได้เลย แต่เรากลับตอบมันได้จากจิตใต้สำนึกว่า มันคือสิ่งที่เราจะต้องทำ มันเป็นสิ่งที่เราจะรู้ได้เฉพาะตนค่ะ เป็นสิ่งที่เมื่อถึงเวลาเราจะสัมผัสมันได้ และเป็นสิ่งที่เรา จะรับรู้หรือยอมรับมันได้ช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับการเปิดใจ การปล่อยมุมมองของมิติที่สามออกไป แล้ววางใจกับอิสรภาพและการไหลลื่นไปกับเส้นทางในชีวิต แผนการในชีวิตที่เราเลือกลงมาค่ะ แต่ละคนก็แตกต่างกันออกไป แต่เราจะมีบางครั้งนะคะ ที่เราสัมผัสถึง พลังงานข้างใน ที่บ่งบอกว่า เราจะต้องใช้ชีวิตคู่กับคนคนนี้ เราปรารถนาที่จะอยู่เคียงข้างกับใครสักคน เรารัก บางสิ่งบางอย่างมากๆ มากจนไม่รู้ว่าทำไมเราถึงรู้สึกรักมันได้ขนาดนั้น ไม่ได้หมายถึงแค่คนนะคะ อาจจะหมายถึงสัตว์หรือว่าสิ่งของ หรือว่าเรื่องราวอะไรบางอย่างที่เราไปสัมผัสแล้วรู้สึก มันจับใจมากจริงๆอะ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นกระบวนการของจิตใต้สำนึก ที่เราไม่สามารถตระหนักรู้ได้เลยว่ามันมาเพื่ออะไรมาจากไหน มาทำไม จนกว่าเราจะเปิดใจยอมรับมันเข้ามาค่ะ เราเมื่อเรายอมรับมันเข้ามาด้วยความไม่ตัดสินอะไรเลย จากมิติที่โลกนี้บอกว่าต้องเป็นอย่างนั้นหรือเป็นอย่างนี้ หรือเราบ้าไปแล้วนะที่เราเปิดใจกับการเชื่อเซนส์ของตัวเอง บางครั้ง เราก็ต้องใช้ความเป็นศิลปินในตัวเองสูงนิดนึงที่จะจินตนาการว่า มันเป็นไปได้นะที่จะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับเรา มันเป็นไปได้นะที่เราจะเจอเหตุการณ์ที่โลกบอกว่าน้อยนักที่คนจะเข้าถึง และมันเป็นไปได้นะว่า ในสักวันหนึ่งเราจะได้รับรู้ เรื่องที่โลกบอกว่ายาก ด้วยความรู้สึกที่ว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่เราเคยเข้าใจ การสัมผัสถึงจิตวิญญาณขั้นสูง Higher self ตัวตนที่สูงกว่า การสัมผัสถึงจิตวิญญาณต่างมิติ การสัมผัสถึงพลังงานในจิตวิญญาณของตัวเราเอง การเปิดองค์ความรู้และปัญญาญาณ บางครั้ง เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมโลกนี้ถึงบอกว่ามันเป็นเรื่องยาก ทั้งที่ก็มีเหตุการณ์เหล่านี้ให้เห็นกันอยู่เสมอ แต่แน่นอนค่ะว่า ถ้าเราไปเจอกับสิ่งเหล่านั้น โดยที่เรารู้สึกว่าโลกนี้ไม่สนับสนุนว่ามันคือเรื่องปกติ เราจะมีความสับสน จิตสำนึกของเราจะออกมาบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก ในขณะที่จิตใต้สำนึกของคุณก็ตีขึ้นมาแล้วบอกว่า ก็ฉันทำให้เธอเห็นแล้วไง เธอยังไม่เปิดใจอีกหรอ ในช่วงเวลาที่จิตของเรากำลังเปิดขึ้นมาเพื่อที่จะสำแดงให้เราเห็นว่า วิญญาณต้องการ ทำอะไร วิญญาณจดจำอะไรได้ ชาติภพเก่าๆ คนเก่าๆ หรือบางสิ่งบางอย่าง ที่เราเกิดมาเพื่อสร้างมัน แน่นอนนะคะว่าถ้าเราใช้ระดับจิตสำนึกในการมองหรือการเลือกตัดสินแล้วแล้วก็ เราจะไม่มี iPad MacBook เราจะไม่มี ยานรบเรือบิน เครื่องบิน เราจะไม่มีอีกหลายๆอย่างเลยที่คนพวกนั้นเขาสร้างโดยการใช้จิตใต้สำนึก แน่นอนว่าของที่สมองเราไม่เคยเห็นในโลกเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากจิตสำนึกหรอกค่ะ มันเกิดจากจิตที่สัมผัสวิญญาณภายใน มันเกิดจากจิตเหนือสำนึกขึ้นไปที่เราสัมผัสได้ถึง เสียงเรียกจากข้างใน ดังนั้นการที่เราจะระลึกถึงอดีตชาติความเป็นมาเป็นไป มันเกิดขึ้นได้เสมอ เนื่องจากเรามี Memory Card ขนาดใหญ่ ที่บันทึกทุกอย่างที่จิตวิญญาณเก็บประสบการณ์ ไม่ว่าจะเป็นโลกนี้โลกที่แล้ว หรือก่อนที่จะแยกออกมา จากต้นธาตุดั้งเดิม เรามีความทรงจำเหล่านั้น และเราเชื่อมโยงกับความทรงจำเหล่านั้นตลอดเวลา ไม่ว่าเราจะผ่านไปกี่ภพชาติ มันยังอยู่ในจิตใต้สำนึกค่ะ แล้วจิตใต้สำนึกนั้นก็อยู่กับเราในร่างกายนี้ ในความทรงจำทุกภพทุกชาติ ยังคงดำรงอยู่กับคุณเสมอ มันไม่เคยหายไปไหน จนกว่าคุณจะกลับมาทบทวน ปัจจุบันขณะ คลี่คลายนะคะ จิตใจสิ่งที่คุณเกิดขึ้นในชาติภพปัจจุบัน มันก็คือการที่คุณรีรันจิตใต้สำนึกในภพชาติก่อนๆ เรื่องราวที่คุณยังติดค้างคาใจ ยังแกะประเด็นปัญหาไม่จบ ยังเคลียร์ไม่ได้ ก็จะกลับมาแก้ไขอีกครั้ง เพราะว่าจิตนั้นยังคงดึงดูด สิ่งที่คุณยังติดรั้ง ยึดติด วางไม่ลงปลงไม่ได้ มันก็จะเป็นบทเรียนซ้ำๆอีกครั้งหนึ่งให้กับคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเก่าๆในชาตินี้ที่คุณยังไม่ผ่าน มันอาจจะไม่ได้หมายความว่าคุณเพิ่งจะมาเป็นในชาตินี้ก็ได้นะ มันอาจจะหมายถึงก็หลายชาติแล้วนะที่เป็นมา แต่มันน่ากลัวอย่างนะคะ เพราะว่าเกมมายาของมิติที่สามไม่ได้ทำให้เราสามารถ ตระหนักถึงความผิดพลาดในอดีตชาติ แต่การเริ่มต้นใหม่ในทุกๆครั้ง มันคือความสดใหม่ที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันแค่ครั้งแรกนะ ซึ่งมันเป็นเหมือนภาพมายาที่หลอกเราอยู่เสมออะค่ะว่าเราเพิ่งเคยร้องเพลงครั้งแรก เราเพิ่งเคยกินอาหารร่วมกันกับครอบครัวนี้เป็นครั้งแรก เราเพิ่งเคยเจอหน้ากันเป็นครั้งแรก เราเพิ่งเคยเดินทางไปที่นี่เป็นครั้งแรก ทั้งที่ความจริงถ้าเราจดจำได้หรือรู้สึกผูกพันกับที่ไหนอะ เราอาจจะเคยมาที่นั่นเป็นร้อยๆครั้ง เป็นสิบสิบชาติ เราอาจจะเคยทำตัวแบบเนี้ยมาตั้งแต่ชาติก่อนๆละ เราอาจจะเคยติดกับดักความกลัว ความไม่กล้า ความหวาดหวั่น มาตั้งแต่ชาติก่อนๆแล้ว แต่โอกาสในการที่เราลืมเลือนนั้น มันอาจหมายความว่าความทุกข์ความเจ็บปวดของเรา มันได้น้อยลงกว่าการที่เราจดจำได้ทั้งหมด แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ถ้าหากเราไม่ปลดล็อกความทุกข์ความเจ็บปวดทั้งหมดในชาติภพนี้ มันก็ยังคงค้างค้างอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณ เก็บอยู่ภายในความรู้สึกความทรงจำ และหมุนวนกลับมาเพื่อรีรัน แล้วเรียนรู้ใหม่อีกครั้ง เพราะงั้นทุกความทุกข์ความเจ็บปวด หากคุณปรารถนาที่จะปลดล็อกจิตใต้สำนึกของคุณ ชาติภพเก่าๆ ที่คุณอาจจะจดจำตัวเองไม่ได้ ขอให้คุณปลดมันตั้งแต่ชาติภพนี้นะคะ ปล่อยวางมันออกไป ตั้งแต่วันนี้เดี๋ยวนี้ เพราะมันอาจจะหมายความว่า ถ้าคุณไม่ทำวันนี้ ชาตินี้ มันก็จะวนอยู่อย่างนี้ไปอีกไม่รู้กี่ชาติต่อกี่ชาติ และที่สำคัญนะคะ ถ้าหากคุณสามารถปลดล็อกได้ในภพชาตินี้ แน่นอนว่าคุณสามารถเปลี่ยน ความทรงจำในอดีตชาติของคุณ ความเจ็บปวดเก่าๆ ในหลายๆภพหลายๆชาติ คุณสามารถคลี่คลายมัน ในการจัดการกับชาติภพปัจจุบัน เมื่อไหร่ที่คุณได้รับการเยียวยารักษา และปล่อยวางความทุกข์ใจ สัมผัสถึงความรักความเข้าใจและการให้อภัยได้ ความทุกข์ที่สะสมมาในจิตใต้สำนึกของคุณ มันจะถูกคลี่คลายไป มันจะไม่เก็บเพาะเอาไว้เพื่อที่จะไปสานต่อในชาติภพหน้าอีกแล้ว เมื่อคุณได้ตื่นรู้ได้เข้าใจ ได้ตระหนักถึง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวในชาติภพนี้ หรือเรื่องราวในอดีตชาติ เมื่อคุณเยียวยาบาดแผลในจิตใต้สำนึกของคุณเรียบร้อยดีแล้ว ทุกๆชาติภพที่สะสมมา มันคือการคลี่คลายไปพร้อมๆกันค่ะ ดังนั้นบางครั้งเราแทบไม่ต้องไปสะกดจิตระลึกชาติ แต่เราสามารถรู้ได้ว่าอดีตชาติเราเป็นยังไง จากวิถีชีวิตและการมองโลกในปัจจุบัน เพราะมันไม่ใช่ครั้งแรก ที่เรามาเจอกัน มันไม่ใช่ครั้งแรกที่เราได้สัมผัสโลกใบนี้ และมันไม่ใช่ครั้งแรกที่เราได้เรียนรู้บทเรียนต่างๆ เราแค่ลืมมันไปเท่านั้นเอง และมันก็ไม่ได้หายไปไหนอะค่ะ การลืมไม่ได้แปลว่าทั้งหมดจะหายไป เพราะมันยังคงนอนเนืองอยู่ในจิตใต้สำนึกเรา รอสักวันหนึ่งที่บททดสอบจะพร้อมสำหรับการรีรันกลับมา ให้เราได้เข้าใจว่าอะไรอยู่ภายในจิตใต้สำนึกของเรา อะไรที่เราจะต้องเคลียร์และเยียวยารักษามัน อะไรที่เราควรจะปลดล็อกและปล่อยวางมันไปได้แล้ว อย่าไปกลัวหรือว่ากังวลนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งในการเรียนรู้ของจิตวิญญาณนั้น เรียนเพื่อให้เราเข้าใจว่า ความทุกข์ ก็ไม่ใช่ความทุกข์อย่างที่เราเข้าใจ ความสุขก็ไม่ใช่ความสุขอย่างที่เราเข้าใจ ทั้งหมดนั้นมันแค่ภาพมายาที่เราสร้างขึ้นมา เพื่อให้เราได้สัมผัสและก้าวผ่าน เพื่อดำรงอยู่ซึ่งความรัก การเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณทุกดวง เพื่อกลับคืนสู่ บ้านเดิมแท้ของเรา ดังนั้นทุกอย่างที่เรากลับมาพบเจอกันอีกครั้ง กลับมาพบเจอเรื่องราวเหล่านั้นอีกครั้ง มันเหมือนการที่เราต้องเข้าใจว่า เราสามารถที่จะ สัมผัสทำความเข้าใจ และก้าวออกจากวิถีเดิมๆ ในช่วงชีวิตที่ผ่านมาที่เรายังไม่สามารถผ่านมันได้ ไม่ได้แปลว่าชาติภพนี้เราจะผ่านมันไม่ได้นะคะ ดังนั้นเราสามารถผ่านมันไปด้วยกันได้ ใครที่ต้องการจะรับการโคชชิ่งเพื่อปลดล็อกนะคะ ตัวตนภายในของคุณ สิ่งที่ค้างค้างอยู่ในจิตวิญญาณของคุณ ความรู้สึกนึกคิด ที่คุณไม่รู้ว่าคุณจะแกะเงื่อนปมของอัตตาตัวตนได้อย่างไร ทักทายมาจากข้อมูลข้างล่างได้เลยนะคะ การโค้ชค้นพบตัวตนภายในค่ะ จะทำให้คุณเข้าใจสิ่งที่นอนเนืองอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณ สิ่งที่บ่มเพาะคุณมา ทั้งชาตินี้และอดีตชาติ ทุกสิ่งที่ฝังบ่มอยู่ในตัวตนของคุณ กำลังรอความรัก รอการเยียวยา รอการกลับมาสมานบาดแผลในทุกภพทุกชาติ เพื่อผ่านบททดสอบในชาติภพนี้ไปนะคะ และร่วมก้าวเดินไปในเส้นทางของการตื่นรู้ด้วยกันค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ